สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว
ยังจะมารีวิว
Baby Three
เบบี้ทีของน้องมาลิ
ค่ะ นี่เออ อีนี่มันมีกระเป๋าอะไรเนี่ยมันบังหน้า
เฮ้ยเบบี้ทีจุ๊บกัน
ตัวแรกที่เรา นี่ตัวแรกที่เราจะรีวิวก็คือตัวนี้นะคะ น่ารักมาก
อันนี้คือ เบบี้ทีน่าจะเป็นแบบ น้องอันนั้นอะ อันนี้ชื่อน้องละมิน น้องมุนน้องละมุนอันนี้ชื่อน้องอะไรไม่รู้นะแต่อันนี้ก็ชื่ออะไรไม่รู้ค่ะอันนี้คือน้องมาริกเร
อันนี้ไอตัวนี้เปลี่ยนตาด้วยนะคะ
ยังไม่ได้ใส่ชุดเลยอย่าเพิ่งรีวิว
อันนี้ก็คือ เบบี้ที นะคะ โคตรตาโตเอ้ยโคตรหัวโตเลย นี่ค่ะ อยากรีวิวอีกอะ
ต่อไปก็รีวิวกระเป๋านะต่อไปก็รีวิวกระเป๋าว่ามีด้วย
นี่นี่มันก็จะมีกระเป๋าด้วยนะคะ นี่
ยิงชนะเด้ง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 
ควรใส่อะไรอ่ะ
ไม่ได้ใส่ไรโลก
ทำไมมันไม่ตัวนี้
อ๋ออันนั้นมันหัว อันนั้นมันหัว ชินชาดะเด้ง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 
ต่อไปเราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นตาร้องไห้ นะ
อันนี้เป็นตาร้องไห้นะคะทุกคน
ใช่
คือแบบสุ่ม
สุ่มได้ตอน
และอันนี้เราใช่ไหมคะ
อืม
สุ่มที่
เซ็นทรัลเหรอ หรือว่าอะไร
ไม่ใช่ ที่บ้าน ที่บ้านเรานะคะเราเอาควายมาด้วยนะคะได้ควายด้วย
ฮะ มีอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เราสุ่มที่ อันนี้ฉันสุ่มอันนี้เราสุ่มที่ขอนแก่นนะคะทุกคนสุ่มกับพี่กอบัวพี่กอบัวก็ได้เป็นไดโนเสาร์ตากิ้ง
นี่ นี่ต่อไปเราจะมารีวิวตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะขยับตาได้นะคะ แค่นี้
นี่ค่ะ ด้านซ้ายขวานะคะทุกคน
ใช่
ต่อไป น้องสีชมพูตัวนี้นะคะ
ละ มันจะเปลี่ยนตาได้นะคะ
ดูนะคะทุกคน
เปลี่ยนตาได้
นี่ ต่อไป
น้องลาบูบู
น้อ งบู อันนี้แพงมากเลยสุดและอันนี้ห้าหมื่นนะคะทุกคน
ต่อไปก็มารีวิวตัวนี้นะคะ
อันนี้ของไมหมอนนะคะทุกคน
ใช่
ไมหมอนได้เมลอนนะคะเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอน แต่เรามีอีกตัวหนึ่งแต่เรามีสี่ตัว เอ้ยห้าตัวปะหกตัว เออเรามีหกตัว
แล้วต่อไปฉันจะไปส่งค่ะ
เราจะสุ่มต่อนะคะก็
เดี๋ยวฉันไปหาถุงก่อนนะเดี๋ยวมา
โอเค อย่าอย่าขอตัดกล้องก่อนนะคะตุ๊ด
ติง ไปอีกแล้ว
แล้วนะคะ
โอ้
เออนี่คือ นี่คือสภาพของเรา มีเบบี้ทีสี่ล้อด้วยนะคะ นี่ ตัวช้างเราจะจากรีวิวตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวตัวนี้นะคะ
เฮ้ยไอ้มัน
ฮะ
หมวกไอ้นี่ของไอ้มันหายอ่ะ
ไม่เป็นไร เนอะตัวนี้น่ารักมากตัวนุ่มมากเลย
ไอ้มัน ต่อไปก็
เป็นไอ้นี่
นี่น้องละมุนมิน
ใช่
แล้วก็น้องเลมโดคือคายเบบี้
ใช่
นี่นะคะน่ารักมากคือแบบสีรุ้งค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ลมให้มันหมดกันค่ะ ตอนนี้ฉันเป็น
มาดูกันว่ามันเยอะขนาดไหน
เยอะขนาดไหนรู้ป่ะ
อุ้ย
คน
น่ารักมากอ่ะ อันนี้คือแบบแพงมากเลยนะ สี่พันก็จะเป็นสองหมื่น
ไม่มัน ดูนี่นะไม่เหมือน
สี่พันเออสี่ ห้าพันเหรออันนี้ห้าหมื่นเหรอ
อันนั้น อันนั้นไม่รู้ว่ากี่ค่ะเพราะพี่นับเดือนซื้อให้ ใช่
ฉันอยากได้
บอกให้พี่นับเดือนซื้อให้สิ ดูไม่เหมือนดูเนี่ย
เราทำไมตอนที่เรารีวิวเสร็จแล้วเรา
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
เราเราก็จะมา
ไม่เหมือนดูดิ
วางตรงนี้ดีไหม ดูนะดูนะดูเราเราต้องทำแบบนี้
ทุกคน จะมาหัวต่อไป มีลาบูบูตัวเล็กด้วยค่ะนะคะทุกคน นี่
มีข้างเลย
มีลาบูบูอีกนะคะคนคนคือลาบูบูตัวเล็กตัวนี้ น่ารักมากจมูกสีจมูกอันนี้คือตัวซีเข็ดเพราะคือน้อง หน้ายามค่ะคือชื่อน้องหน้ายาม
ต่อไปเราก็จะมารีวิวอีกนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันแต่ฉันจะโดนใส่หน้าแก
เฮ้ยถ้าเกิดมีไอถ้าเกิดมี อี พี อ่ะเราเหนื่อยอ่ะเราไม่อยากจะทำ ไอ อี พี อ่ะ
มันหมดเอาไปเก็บ กันเร็ว
อยากทำ
ลูกฉันอยู่ที่
แบบแบบแบบ
โรงเรียนสีนะคะ
เธอเธอคนเดียวแต่เพราะอะไร เธอเธอไม่เคย อืมอืมอืม บายบายครับตุ้มปรึ้ม